ฮัลโหลทักทายสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้แทนก็สิพามากินตำขนมจีนตำข้าวปุ้นเนาะเพราะว่ามื้อนี้เราตำเองเพิ่งมาแต่ตลาด คิดอยากอ่ะทุกคนมาเด้อ เผ็ดน่ะ ชงเผ็ด ตำเองแซ่บๆนัวๆเลยเนาะทุกคนอยากบ่ได้ก็ตำกิน ผักเราบ่มีหยังหลายเนาะมีแตงมี ใบบัวบก นั่นก็คือผักหนอกนั่นเองเนาะทุกคน อันนี้คือเขียบหมู มามากินนำกันเด้อ กินแล้วบ่ไหว ใส่มือยุบบ่ได้บ่วะขอใส่มือยุบนะทุกคน เสือมื้อนี้ มามากินนำกัน อันนี้ ผักแก้ม บ่ บ่เคย บ่ค่อยสิได้กินปานใดเนาะผักอันนี้ กินลองเบิ่งแล้วนี่ กินปากกว้างหลายก็อย่าว่ากันเด้อ <laughs> ผักเนาะ อืม ขอใส่มือยุบมันอย่างแซ่บ แผ่นละเพียง ลูกละเพียง รสชาติก็สิเปรี้ยวหวานนัว เผ็ด ว่าเราตำกินเองเนาะ มาก็ได้จัดแบบนั้นเลยทุกคน อันนี้คือแครอท กินอย่างเดียวจ้ะ หาผักกระเฉดก็บ่มี อืมสุดยอดว่ะเผ็ด กินน้ำเย็น ไปซื้อไข่มดแดงมาทุกคน เดี๋ยวสิมาก้อยแล้วสิมากินให้เบิ่งกินอยากแต่หึง แซ่บอยู่ผักหนอกนี่จ้ะ กินอย่างเดียวเด้อทุกคน อืม เฮ็ดเองเผ็ดเอง เผ็ดแต่ก็แซ่บอยู่เนาะ ซื้อขนมจีนมาเข่งหนึ่ง แต่ก็ตำบ่เบิดซ้ำดอก ตำสองจับเองทุกคนว่าอันนี้ก็ยังเต็มหมดเลยเฮามาเฮาก็แช่น้ำเนาะ แช่ให้เพิ่นอืดเฮาก็มาตำ แซ่บ ตลาดก็บ่ไกลดอก ตลาดวัดสิมนี่เอง ตลาดวัดสิมในเพชรเกษมเนาะ โอ้ยเผ็ด บ่ไหว เผ็ดแหละ อิ่มแล้วทุกคน โอเคเนาะ แทนก็สิขอลาไปก่อนเนาะทุกคน ก่อนไปก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แทนสาวลาวเด้อเพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาติดตามมารับชมแทนก็ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า โอเคพ้อกันคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย